แล้วแล้วพี่สาวสุดสวยของเราก็มาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่
วันนี้มาแบบแอปเด็กมากดูสิผมสั้น
แอป ไม่ตัดผมไงคะ ตัดผมแล้วทีนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ค่อยโชว์หน้าผากไง
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าโหงวเฮ้งอ่ะต้องแบบว่าเปิดหน้าผาก
เปิดน้ำผากใช่
มันจะรับทรัพย์เพราะเมื่อก่อนจะไว้ผมม้าตลอดไงคะ
อืม
ก็ลองมาเปลี่ยนแล้วมันแบบดูแปลกๆ
ค่ะ
เหมือนหนหัวแบบเหม่งๆไงไม่รู้ว่า
เฮ้ยแต่รับทรัพย์ดีนะจริงๆเนาะใช
ก็เลย รับทรัพย์ใช่ไหมก็เลย่บอกว่าตัดผมแอ๊บแบ๊วนิดนึงเทรนด์เทรนด์แฟชั่น
เฮ้ยคือว่า ต้องบอกว่าเป็นพี่สาวที่แบบว่ากล้าเปลี่ยนอะคือบางคนเนี่ย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
กลัวนะ กลัวที่แบบว่าจะตัดผมแล้วมันจะเปลี่ยนไปแบบดีไหมไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่กล้าจะตัดผมเลย
เคยตัดผมสั้นสุดอะ skinhead นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เคยสั้นสั้นแล้วก็แบบทำสีสีเลยนะ เคยแต่เวลาเล่นละครก็ใส่วิก
อืม อ๋อ
แต่ว่าจะเป็นอะไรที่ปวดหัวกับพวกผู้จัดละคร
ค่ะ
พวกผู้กำกับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเราไปกองถ่ายเราจะเตรียมทุกอย่างไปพร้อมนะ
อืม ค่ะ
มีวิกให้เลือกหลายทรง จะผมบ๊อบผมสั้นผมยาวผมหยิกมีทุกแบบนะคะ
อืม ค่ะ
จะเอาสีอ่อนสีเข้มมีหมด ก็คือแบบจะเตรียมตัวไปจะได้ให้ให้เขาไม่ว่าได้
อืม อ๋ออ่ะ
นะคะ อ่าวันนี้ไหนๆเจอกันแล้วนะคะ
ค่ะ
เรามานะคะเกี่ยวกับเรื่องนะคะมาอัปเดตดีกว่า
ใช
อัป่เดตนะคะ วันนี้จะบอกเลยเป็นแบบว่าเข็มขัดน่ารักน่ารักนะคะเขาบอกว่า
อืม
เวลาเราเลี้ยงน้องหมาหรือน้องแมวเนี่ยเวลาเราจะเล่นกับเขาเราต้องดูอารมณ์ใช่ไหม
ค่ะ ใช
ว่าอารมณ์ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาแบบสายหางกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอย่างเงี้ยแสดงว่าอารมณ์ดีอยากจะเล่นกับเราแต่ถ้าเกิดว่าหางเขาตกหรือว่าหางเขาบอกว่าฟู่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ
่ อารมณ์ดี ใช่ ค่ะ อืม
แสดงว่าอารมณ์อาจจะหงุดหงิด แล้วก็โมโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือว่ามีนะคะเจ้าของไอเดียนะนักคิดค้นหัวใสเนี่ยเขาบอกว่าประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ
จะเป็นนะคะเข็มขัดหางนะคะ หางแมว หางสุนัขหางหมานี่แหละค่ะเขาบอกว่าทำให้สื่ออารมณ์ถึงคนที่สวมใส่ได้
อืม เฮ้ย
ว่าตอนนี้อารมณ์ของจิ๊กซอว์ดีไหมอารมณ์น้องเจนดีหรือเปล่า
ค่ะอืม
หรือว่าหงุดหงิดโมโหง่ายหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าเข็มขัดเส้นนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นแบบว่าเข็มขัดที่บอกอารมณ์ผู้สวมใส่นะคะ โดยนะคะจะบอกว่าเข็มขัดจะคาดเอวแล้วก็มีหางนะคะ
อืม
ห้อยอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็ใช้นะคะการจับชีพจรนะคะ
อื
ของแบบว่าในตัวของเราอะถ้าเกิดชีพจรของเรานี่นี่เนี่ยค่ะ
ม
ตามแบบเลยค่ะ
อ๋อแบบนี้เลย
จะจับเลยชีพจรของเรานะคะ ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร อารมณ์ประมาณไหน อยากจะสนุกไหมอยากจะอารมณ์แบบว่าอารมณ์ดีอารมณ์หงุดหงิดยังไงนะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
เข็มขัดอันนี้นะคะที่เป็นหางกระดุกกระดิกเนี่ยนะคะ ชื่อว่าเทลลี่นะคะ เป็นหางเทียมสำหรับมนุษย์นะคะ ที่บ่งบอกอารมณ์ได้ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกหงุดหงิดแล้วนะ ฉันรู้สึกอารมณ์ดี
อืม
ฉันแบบว่าอยากจะมาเล่นกับเธอ หรือฉันจะแบบว่าแบบว่าอารมณ์แบบว่าเหวี่ยงแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงควรใส่เยอะๆนะ
ค่ะ
ผู้ชายจะได้รู้นะคะ
ค่ะ
โดยนักประดิษฐ์คนนี้นะคะ ชื่อว่านะคะโชตะนะคะ อิชิวาตารินะคะ เป็นผู้คิดค้นนะคะ เขาบอกว่านะคะ เข็มขัดอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เขาตั้งใจมาก กะว่านะคะจะเป็น
ค่ะ
item นะคะที่สุดยอดในปี สอง พันสิบสาม นะคะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราฮิตหมวกพวกหูแมวนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดใส่หมวกพวกหูแมวแล้วก็ใส่หางเนี่ยก็พอดีค่ะ เดินไปไหนเขาก็เรียกน้อง
น้อง
น้อง
แมว น้อง
แมวอา
แมว
เหมียว มาดูซิ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเชื่องหรือเปล่านะคะ แต่เขาบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะไอเดียนี้ยังไม่ได้วางขายแต่เป็นการ
ค่ะ
อืม
ประดิษฐ์นะคะ แล้วก็คิดค้นนะคะ
ค่ะ
ที่มีกลุ่มกระแสวัยรุ่นนะคะ ให้รับไอการตอบตอบรับเยอะมาก
ค่ะ
อื
นะคะ ถ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขามีวางขายแล้วนะคะ
ม
เดี๋ยวจะรีบรีบซื้อมาแล้วก็รีบมาทำให้ดูว่า เอ้ย มันบ่งบอกอารมณ์ได้จริงเหรอ จากชีพจรในร่างกายของเรา
ค่ะ อืม
อาจจะแบบว่าชีพจรตรงนี้แบบเต้นจังหวะแรงกำลังโมโห
ค่ะ
ค่ะ
นี่ไม่ได้นะคะ
ใช
อย่างนี้แต่
ค่ะ
่
ถ้าเกิดเราอารมณ์ดีอารมณ์สดใสนะคะ ก็จะแบบว่าล้านลานะคะถ้ายังไงก็แล้วแต่นะคะ
อืม
แต่แถวเมเจอร์รัชโยธินมีขายนะ
ค่ะเฮ้ยมีจริงเหรอ
ค่ะ
มีขายแต่ว่าเป็นพวงกุญแจเฉยๆไงเป็น
อ๋อ
อ๋อเป็นพวงค่ะ
พวงหางเป็นผู้ๆกระดุกกระดิกแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า
อืมค่ะ
จะไม่บ่งบอกอารมณ์นะคะ
อื
เขาก็จะเอามาแบบว่าเหมือนเป็นเครื่องประดับนะคะประดับเอาไว้ที่กระเป๋าบ้าง
ม ค่ะ
หรือว่าทำเป็นพวงกุญแจบ้าง หรือว่าเอามาแบบว่าทำเก๋ๆไก๋ๆนะคะ กับเข็มขัดได้นะคะ
อืม
อีกหนึ่งไอเดีย
เหมือนกับแบบแต่งคอสเพลย์เนาะแต่แบบคือบ่งบอกอ่ะเอ้ยตอนนี้เรารู้สึกอารมณ์ดีผู้ชายก็จะมองอ๋ออารมืณ์ดีอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ อ มอารมณ์ดีใช่ค่ะนะคะอ่ะต่อไปเลยนะคะจะบอกเลยนะคะว่าเรานะคะไปดูแบบว่าแฟชั่นเกี่ยวกับว่าคุณแม่ที่กำลังท้องคุณแม่มือใหม่บ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
จะเป็นใครไม่ได้นะคะ
อืม
คุณเอ๋พรทิพย์นะคะ
ค่ะ
แฟนของคุณป๋อณัฐวุฒิสกิดใจนี่เองนะคะเขาบอกว่าท้องนับวันก็ยิ่งใหญ่นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็บอกว่าควงคู่นะคะ
ค่ะ
ลูกชายในท้องเนี่ยเขาแบบไปอัลตราซาวด์แล้ว
อืม
ว่าได้ลูกชายได้ลูกชายนะคะ
ลูกชาย
ก็แบบว่าพาลูกชายนะคะไปถ่ายนะคะ
ค่ะ
นิตยสารนะคะ เกี่ยวกับ Modern Mom นะคะ ไปดูนะคะความน่ารักนะคะ และกากันของคุณเอ๋พรทิพย์เป็นไงคะ
ค่ะอุ๊ยดูสิ
อ่าเป็นไงล่ะคะ
น่ารักมากคุณแม่แต่งแบบนี้ได้
น่ารักค่ะ
อืมเขาบอกเลยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยบางทีคุณแม่เนี่ยหลาย
นะ
ๆ คนก็บอกอุ๊ยฉันอุ้ยอ้ายฉันโทรมฉันไม่สวยฉันอ้วนฉันไม่อยากออกไปไหนนะคะ
อืม ค่ะ
แต่คุณเอนะคะเขาพกความมั่นใจมาเต็มร้อยค่ะ
อืมค่ะ
โดยที่แบบว่าแอบคุณปอณัฐวุฒินะคะ นี่ค่ะ รับงานนะคะถ่ายนิตยสารนะคะ Modern Mom นะคะ แล้วก็บอกไปกันสองคนแม่ลูกนะ แล้วก็มีพี่เลี้ยงติดตามไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปถ่ายมานะคะ ภาพส่วนใหญ่ก็ดีไซเนอร์นะคะสไตลิสต์เขาก็อยากให้ออกมาแนวสนุกสนาน
อื
ค่ะ
มีความสุข happy นะคะ
ม
ส่วนใหญ่เราจะเห็นจะมีแบบว่าเหมือนกับว่าถ่ายเซ็กซี่แบบว่า
ค่ะ
คือปิดนู่นโชว์ท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ โชว์ท้อง
อันนี้จะเน้นเป็นเสื้อผ้าสีสันสดใสนะคะแล้วก็จะดูแบบว่า
ค่ะ
มีความสุขแล้วล่ะแต่หน้าคุณเอยังสวยอยู่นะ
ใช่หน้าสวยมาก
ใช่ค่ะสวยค่ะ
หน้าไม่อ้วนนะ ดูแล้วดูจากหน้าตรงนี้โครงหน้ายังบอกว่าไม่รู้สึกว่าคุณเออ้วนเลยเนาะน้องเจนเนาะโอ้
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ เห็นไหมคะ ก็มีท่าแบบว่าแนว sport girl นะคะนำมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
อาจจะแบบว่าทำให้คุณแม่ที่กำลังท้องอยู่กำลังเพิ่งจะตั้งครรภ์หรือว่าท้องอ่อนๆ
อืม
หรือท้องใหญ่แล้ว ลุกมาปฏิบัติตัวเอง
ค่ะ
คือแบบว่ามาแต่งตัวให้มันแบบว่าเออสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
บางทีแบบว่า
ค่ะ
อืม
อยู่บ้านใส่แต่เสื้อคลุมท้องเฉยๆอ่ะมันน่าเบื่อ
ใช่มันเบื่อใช่
อาใช่ค่ะ
นะคะ
คือมันแบบอาจจะหมดยุคตรงนั้นไปแล้วนะบางทีคุณแม่ก็แบบ
ค่ะ
ค่ะ
แต่งสวยได้นะมีคอลเลกชันมีแฟชั่นได้เหมือนกันนะคะอืม
อืม ค่ะแต่ว่าบางคนนะคะเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แนวของปัมมี่กำลังดัง
อืมค่ะ
อืม
ช่วงช่วงนั้นจะรู้สึกว่าจะมีดาราหลายๆคนแต่งตัวตามปัมมี่คือแบบว่าเป็นแนวยิปซีแต่งตัวสไตล์นั้นก็สวยนะคะสำหรับคนที่ท้องนะคะแล้วก็ดูเป็นอีกหนึ่งลุคนะคะแต่อันนี้ก็เป็นลุค
ค่ะ อืม อืมใช่ๆค่ะ
sport girl นะคะสีสันสดใสนะคะ
ใช่แล้ว
ใครนะคะที่แบบว่ากำลังคิดว่าโอ๊ยฉันท้องฉันแก่ฉันแบบว่าอ้วนนะคะอีกหนึ่งไอเดียนะคะเผื่อ
ค่ะ
ค่ะ
แบบว่าจะแบบไปปฏิบัติตัวเองแบบว่าให้มีความสุข
อืม ใช
ค่ะ
่
Happy Ending นะคะอ่าอีกอันนึงนะคะจะบอกเลยนะคะมาอัปเดตนะคะขึ้นชื่อว่าเบคแฮมนะคะ
อืม
หยิบจับอะไรนะคะก็เป็นเงินเป็นทอง
เป็นข่าว
เออ
เป็น
ด้วย
อาใช่ค่ะ
ข่าวนะคะแล้วอายุเบคแฮมก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะแต่ว่านะคะยังมีนะคะหลายๆสินค้าหลายๆพรีเซนเตอร์
อืม ค่ะ ใช่
เขาก็มาจ้างให้เบคแฮมนะคะเป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์สินค้าตัวนู้นสินค้าตัวนี้นะคะล่าสุดนะคะกางเกงชุดชั้นในนะคะเอชแอนด์
อืม อื ม
เอ็ม
โอ้
อ่านะคะก็มาจ้างนะคะให้นะคะเบคแฮมของเรานะคะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะกางเกงชุดชั้นในนะคะมีภาพมาฝากกันด้วยค่ะโอ้
หน่อยว่าอยากดู
อยากเห็นเสียแล้วสิ
นี่นะคะโดยผู้กำกับนะคะเขาบอกว่าเป็นผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับชื่อดังนะชื่อว่ากายริชชี่นะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ผู้กำกับหนังชื่อดังนะคะเป็นคนดูแลนะคะโฆษณาเกี่ยวกับชิ้นนี้นะคะเขาบอกโฆษณาชิ้นนี้นะคะเบคแฮมนะคะจะต้องใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วก็ต้องทำท่าวิ่งที่คล่องแคล่วนะคะแต่พอถอดเสื้อมาแล้วจะบอกเลยนะคะอายุขนาดมากแล้วนะเขาบอกว่าปีนี้นะคะเบคแฮมปาไปสามสิบเจ็ดแล้วนะ
อืม ค่ะ เฮ้ย
สามสิบเจ็ดดูซิกแพคสิคะคุณขายังมีอยู่เลยเป็นลอนๆๆๆนะคะเพราะว่าเบคแฮมเนี่ยเขาออกกำลังกายตลอดเวลานะคะมีลูกกี่คนแล้วว่าสี่คนแล้วอะ
ใช่สี่คนแล้ว
สี่คนแล้วนะคะยังโอ้โหเป้าตุงได้ขนาดนั้นว้ายตายแล้วโอ้
เออ <laughs> ไปไม่ถูกเลย
ดูสิคะดูเขาบอกเลยนะคะอ่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดหนุ่มๆคนไหนนะคะสนใจนะคะชุดชั้นในนะคะเซตนี้นะคะที่เบคแฮมนะคะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะของเอช
ค่ะ อืม
แอนด์ เอ็ม นะคะก็ไปดูได้นะคะเพราะว่าตอนนี้แบรนด์นี้นะคะเมืองไทยก็นำเข้ามาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ราคาไม่สูงหยิบจับต้องได้ราคาหลักร้อยไม่ใช่หลักพันนะคะคือบอกว่าไม่แพงราคาหยิบจับต้องได้นะคะถือว่าคุณภาพเนื้อผ้าก็ดีนะคะแล้วก็เรียกได้สวมใส่สบาย
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะแล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าเบคแฮมเนี่ยจริงๆแล้วเจวิกตอเรียเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแก่เหมือนกันนะเขาก็ดูแลนะคะ
อืม
ค่ะ
เขาบอกนะคะวิกตอเรียเนี่ยออกกำลังกายนะคะแล้วก็แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่
ค่ะ
ที่เอ่อวิกตอเรียเขาอะเจ๊เจวิกตอเรียเขาจะต้องไอเนี้ยคือเวลาเขาวิ่งเขาต้องใส่รองเท้าส้นสูงวิ่งบนลู่วิ่ง
อือฮึ ค่ะ ทำไมอ่ะ
อืม
เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่มั่นใจเพราะว่าเขาเป็นคนตัวเตี้ยไงไม่สูงมากแต่หลายๆฟิตเนสไม่ยอมให้นางไปเป็นแบบว่าเหมือนสมาชิกเพราะว่าจะทำให้ลู่วิ่งของพัง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ใช่
แล้วนางไม่แคร์สื่อจ้ะ
ซื้อมาเลย
นางก็ซื้อเลย
อ๋อ
ทำเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าฟิตเนส
ค่ะ
ส่วนตัว
ของตัวเองส่วนตัวนะคะโดยนางจะ
อื ม
ค่ะ
ได้ใส่รองเท้าส้นสูงที่แบบสูงปี๊ดนะ
ค่ะ
ประมาณ สี่ห้า นิ้วอะวิ่งบนลู่วิ่งอะเวลา
ค่ะ
อืม
ออกกำลังกายอะไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
ไม่มีใครเห็นแล้วจะวิ่งทำไม
ใช่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
จะแบบใส่รองเท้าส้นสูงทำไมนะคะ
อาใช่ค่ะ
นะคะคือบางทีเขาอาจจะใส่เพราะว่าสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเวลามีคนหลายๆคนมองเขามาอะไรเงี้ยเอ้ยยังสูงสูงอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างว่านะคะฟิตเนสที่ไหนก็ไม่อยากให้เข้า
ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้
<laughs> เฮ้ยลูกวิ่งพังอีกทำยังไง
ใช่นอกจากลู่
พังจริง
ล่ะ
วิ่งพังแล้วยังเป็นอันตรายด้วยนะ
ๆใช่ค่ะแล้วก็แบบเกี่ยวกับรองเท้าส้นสูงเวลานั้นน่ะเหมือนกับกระดูกมันจะไปทับนะคะหมอนรองกระดูกแล้วก็จะทำให้เวลาวิ่งแล้วมันไม่ไม่คงตัวแบบ
อืม ค่ะ ใช่
ค่ะ
มันจะย่องแย่งย่องแย่งนะขนาดว่าเวลาเราเลือกรองเท้าวิ่งเราต้องดูด้วยนะ
ค่ะ ใช่
ดูให้แบบว่าวิ่งทะมัดทะแมงแล้วก็วิ่งแล้วก็แบบว่าได้ได้ออกกำลังกายจริงๆแล้วก็ส้นเท้าต้องลงเต็ม
ค่ะ
ค่ะ
เท้าแต่อันนี้แบบใส่รองเท้าส้นสูงอะ
อื ม
ค่ะ
อ่าแต่ก็ต้องยอมนางนะคะนางก็ยังหุ่นดีหุ่น perfect นะคะรวมถึง่สามีด้วยนะคะ
นะ ค่ะ ใช
อา
เบคแฮมก็โอ้หุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะสามสิบเจ็ดแล้วยังแจ๋วขนาดนี้
ค่ะ อา
อืมแต่
เลย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาเป็นคนคิดถูกนะที่แบบตั้งฟิตเนสของตัวเองส่วนตัวเลยใช่ไหมออกกำลังกายได้เงินเยอะขนาดนั้นทำฟิตเนสก็ได้นะและที่สำคัญคือเป็นต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่พ่อก็หล่อแม่ก็
อืม ใช่ค่ะ อืม อ่า
แม่ก็สวยอา
สวย
ถูก
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยเอ่อวิกตอเรียกำลังปั้นลูกสาว
ปลูกสาว
ปั้นลูกสาวคือแบบว่าเขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยติดติดหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในห้าเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นผู้นำแฟชั่นนะคะเกี่ยวกับเหมือนกับว่าเด็กๆอะค่ะเกี่ยว
อืม
ค่ะ
กับแฟชั่นเด็กๆนะคะเคยอ่านเจอแล้วก็แบบว่าเขานางจะแต่งตัวให้ลูกสาวแบบว่าเป็นแบบว่าแฟชั่นสุดๆเลยอะค่ะคือแบบว่าดีไซเนอร์นะคะเขาจะมีดีไซเนอร์ส่วนตัวนะคะคอยออกแบบให้ลูกๆนะคะของวิกตอเรียกับเนี่ยค่ะเบคแฮม
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยสุดยอดเนาะ
เฮ้ยแต่แบบบางทีนะถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยได้แบบรับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ถ้าพ่อแม่แบบแต่งตัวให้ก็แปล
ค่ะ
อา
ว่าที่ทำให้เราชอบแฟชั่นตั้งแต่เด็กโตมา
ค่ะ อา
เออมัน
ก็ชอบได้
ใช่
ซึมซับ
เหมือนกันมัน
ใช่ค่ะ
ไงซึมซับนะคะอ่าถ้ายังไงก็แล้วแต่นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะก็เป็นภาพที่แบบมาอัปเดตกันนะคะว่าตอนนี้นะคะดาราฮอลลีวูดเขาทำอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็เขาคิดค้นอะไรที่ทันสมัยกันบ้างแล้วนะคะก็มี่นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนี
ซึมซับใช่ นะ อืม ค่ะ ใช อืม
ค่ะ
่นะคะ
ก็เรียกว่าเป็นแฟชั่นทั้งไทยและเทศนะคะที่จะนำมาฝากกันแต่ละสัปดาห์อยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นแบบต่างประเทศนิดนึง
ค่ะ อืมค่ะ ต่างประเทศนิดนึง
อาจจะแบบดูแปลกๆหลายๆคนดูปุ๊บก็แบบจะกล้าใส่เหรอไอ้หางแมวหางอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ แต่ว่าเพื่อนบอกนะว่าถ้ามีอ่ะจะซื้อนะ
อืม จริงเหรอ
อา
จะได้รู้ว่าอารมณ์เมียตอนนี้เป็นยังไงไว้
ใช่เจนค่ะ เจนก็ว่าเจนก็อยากซื้อนะ
ใช่จะได้อารมณ์ภรรยาตอนเนี้ยเหวี่ยงไหม
เวลา อาใช่เวลาที่แบบ ใช่อาคิดเหมือนกัน
เฮ้ยแล้ว
เออ
ค่ะ
แบบว่าจะกล้าดูเหรอไปดูหาง คือจะดูอารมณ์ดูหางอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไม่ทะเลาะกัน
ตอนนี้อาจจะขู่โฟ โฟ
อื
บางทีเข้าไปไม่ถูกจังหวะใช่ไหมคะ
ม
เกิด
ค่ะ
ค่ะ
ทะเลาะกัน เอ๊ะ อย่ามายุ่งได้ไหม ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีนะ เราใช้สังเกตหางเอา
อืม อ๋
เอ
อ่า อันนี้น่าสนใจ
อ
อใช่ใช่ใช่เออ
นะ แต่จิ๊กซอว์ว่าคนไทยคงจะยากที่จะกล้าใส่นะ จิ๊กซอว์ก็ไม่กล้า
เขาบอก ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นเด็กๆวัยรุ่นนะคะตามแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แต่ราคาก็อาจจะสูงหน่อยเนาะ
อาจจะแบบว่านิดนึงเพราะว่ามันจะต้องใช้แบบว่าอะไรที่มันเป็นไฮเทคโนโลยีแล้วก็เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นะคะที่แบบว่าสวมใส่แล้วจับชีพจรได้จับแล้วก็รู้สึกอารมณ์ตรงนั้น
อืม ค่ะ
เขาบอกว่านะคะมันจะแบบว่าทำให้รู้สึกอะว่าเราโกรธเราเสียใจเราดีใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆเลยในเรื่องของฝีมือของชาวต่างประเทศนะที่เขาคิดแบบว่าไอเดียจากสิ่งรอบข้างที่เห็นแล้วก็มาดัดแปลงเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งที่ได้ราคาและได้ความสนใจเคยเห็นไอ้ตัวนั้นปะคะตัวไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะที่มันสามารถกินอะไรใน
นะคะ อืม ค่ะ อืม ใช่
iPhone ได้อะไอ้ตัวตัวตุ๊กตา
อ่าอ่าอ่า
เออที่แบบว่าตอนนี้คนซื้อเยอะมากประมาณราคา
ค่ะ
สองพัน กว่าบาท
ใช่ซื้อเพื่ออะไรอ่ะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันเอามานั่งแก๊ะแก๊ะแก๊ะอะไรก็ไม่รู้
เออซื้อเพื่ออะไรเนาะแต่ว่าคนซื้อ
แล้วให้อาหารทาง iPhone ใช่แต่คนซื้อเยอะ
อ่า
แล้วก็คนชอบลงอินสตาแกรมนะคะโดยเฉพาะดาราลงทีนะบางทีไม่ได้ซื้อตัวเดียวนะสี่ห้าตัวซื้อเพื่อ
มาก ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ซื้อมาทำไม
ซื้อเพื่ออะไรอ่ะโอ้
นะคะเป็นกระแสใช่ไหมตามๆกันมา
เสียดายตังค์อ่ะเสียดายตังค์เอาตังค์ไปกินข้าวดีกว่าโอ้
ค่ะ
ใช่แล้ว
ย เออ
เอาละเอาละค่ะแต่ช่วงหน้าพี่จุ๊บค่ะพี่จุ๊บเชื่อไหมว่ารักแท้มีในโลกออนไลน์
ค่ะ ฮะมีเหรอ
เชื่อไหม มีไหมเชื่อไหม
ตามปกติแล้วอะเขาก็บอกอ๋อแต่ว่าบางคู่ก็ได้แต่งงานกันนะเพราะว่าเจอกันแบบว่าแม้ว่าเราจะอยู่ข้ามน้ำข้ามทะเลแต่เราก็ยังเจอกันเออ
ไม่ ค่ะอืม ค่ะ อืม
แต่เราก็หากันจน
กันจนเจอ
จนเจอ
เจอเอ
ถูกต้องนะคะนี่แหละค่ะเขาบอกว่าความรักบางทีไม่ต้องการว่าต้องเจอกันแล้วก็แบบเป็นแฟนกันเพราะสมัยนี้ปัจจุบันเนี่ยคือการที่เรามาเจอกันปุ๊บอย่างเราเจอคนหล่อปุ๊บก็ไม่กล้าจะขอเบอร์ละ
๊ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กลัวหนึ่งเป็นเกย์เปล่าสองมีแฟนแล้ว
อ
เออ
หรือเปล่าสามไปขอแล้วเขาจะให้ไหม
า ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเจอกันที่ไหนรู้เปล่าคะคุณเขาเจอกันที่วัด
กลัว วัดโอ้โห
เดี๋ยวนี้นะคะคนไทยนะคะถ้าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าไปวัดนะคะเขาบอกว่าไม่แน่นะบุญกุศลที่คุณทำมาอาจจะได้
ค่ะ
ค่ะ
คู่และได้คู่ดีด้วยนะ
อืม จริงเหรอ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่เข้าวัดอ่ะแล้วไปเจอคนในวัดด้วยกันอ่ะ
จะดี มัคทายก <laughs> อ๋อเหรอ
จะไม่ใช่จริงๆเอาล่าสุด น้องสาวดิฉันเพิ่งแต่งงานไป
ค่ะ
อือฮึ
เป็นดาราช่องสามน้องเจินนะคะก็ไปเจอนะคะเอ่อสามีนะคะตอนนี้เป็นสามีแล้วแต่งงานแล้วนะคะที่วัดเหมือนกันก็คือไปปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ไปนั่งสมาธิไปฝึกจิตใจนี่นะคะแล้วก็ไปเจอกันที่วัดแล้วคนที่แบบว่าเข้ามาทางนี้แล้วก็แบบว่าจะพูดจาภาษาเดียวกัน
ค่ะ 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 อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็คือคลิกกันลงตัว
อ๋อเหมือนเหมือนกันชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน
อ่า ใช่แล้วล่าสุดคุณไก่มีสุข
ค่ะ
ก็จะแต่งงาน
อืม
เพิ่ง
ก็เจอที่วัดเหมือนกัน
ค่ะ
เจอที่วัดเหมือนกันนี่ไง
วัด วัดไหนคะ
วัดอาวัดไหน
อ่าเขาบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำบุญแล้วก็แบบว่าตั้งใจแล้วก็จิตที่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้คิดอกุศลว่าฉันจะไปหาคู่นะ
อืม
รับรองบางทีอ่ะคุณอาจจะบุญกุศลเนี่ย
ค่ะ
ไปพบปะกันแหมนะคะได้เป็น่คู่ครองกันจริงๆ
ใช
จิ๊กซอว์
ก็ได้
เอาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะ
อ่า
โอเคนะคะได้เลยค่ะพี่เชนค่ะเอาล่ะแต่ช่วงหน้านะจิ๊กซอว์จะมาบอกกันว่ารักแท้ในโลกออนไลน์เนี่ยตกลงว่ามีจริงไหม
ค่ะ นี
เดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้
่
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะ